สวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ EP นี้มากับเจ้า M67-5 อีก หนึ่งรอบแล้วกัน พอดีวันก่อนมีพี่ปิ๊กโอปอนะครับพี่ปิ๊กของพัดนะครับ ช่อง Channel แกนะ มา ทำการ challenge เรานะครับเอเชียมา <laughs> เอเชียสปอนเซอร์ต้องมางานนี้ โอเค ก็เดี๋ยวจะรับ challenge จากพี่ปิ๊กเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะยิงตรงนู้นนะครับ4เพจ ก็จะมีเพจ เล็กเพจใหญ่เพจน้อยนะครับ วันนี้เราจะยิงกับ กล็อกเอ้ยไม่ใช่กล็อกติดกล็อก <laughs> เลยยิงกับสมิธลูกโม่สมิธ M67-5 นะตัวนี้นะครับ ขนาด.38นะครับโอเค กระสุน5นัดโหลดเรียบร้อยนะครับ เป็นกระสุน ซ้อมนะครับ semi วัดนะครับของ Bullet Master นะครับโอเคพร้อม มา ดูกันว่าโดนไหมเข้ามานี้ก็ได้ครับ เห็นปะเห็นฝั่งนู้นไหม ไม่เป็นไรได้ยินเสียงอยู่มาพร้อมเลย5นัด4เพจโดนหรือเปล่าวะ พร้อม โอ้ยอยู่ <laughs> เทคเดียวผ่านตอนแรกว่าถ้าไม่ล้มเลยเตรียมกับน้องเพชรเดี๋ยวแม่งเอาอีกสัก 2-3 รอบวะ <laughs> เฮ้ย ผ่านพี่ปิ๊กผ่านแล้วนะแต่ผม challenge ใครต่อวะ ไม่รู้ว่ามีช่องใครแล้วเอาช่อง ไอ้นี่ดีกว่าปลาแดกแบกปืน นะครับปลาแดกแบกปืนของจานแคทเดี๋ยวลองดูให้จานแคทยิงจานแคทยิงกับโม่ให้หน่อยนะจานแคทยิงโม่625ให้ผมหน่อยเพจ4ตัว5นัดนะครับ15หลานะจานแคทเขายิงเร็วอยู่แล้วมือ master แล้ว <laughs> โอเคขิงกันนิดนึงนะครับโอเคก็ เป็นปืนที่ดีมากๆเพื่อนๆนะโอ้โหจี้ตรงไหนเข้างั้นเลยชักติดใจแล้วสงสัย ต้องไปหาซื้อแล้วนะครับ M67-5 นะครับขอบคุณน้องเพชรด้วยวันนี้เอาปืนมาให้ ยิงทดสอบนะครับมาให้รีวิวแล้วก็แถมยังบอกว่า จัดนี่เลยนะ4เพจนะครับ challenge ให้แล้วพี่ปิ๊กขอบคุณครับ